สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆคะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่หนึ่งศูนย์สองนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมนะคะ วันนี้ก็ได้มาแบ่งปันพี่ๆกันนะคะ พี่ๆราคาวันนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนพี่ๆสามารถแอดไลน์นะคะหรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆของน้องโดยตรงนะคะก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะพี่ๆศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ อี พี ใหม่ๆนะคะพี่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้น้องน้ำทิพย์นะคะได้สร้างคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันสนใจพระเครื่องพระบ้านติดต่อกันเข้ามาได้เลยโทรเบอร์สายด่วนเข้ามาก็ได้นะคะหรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะคะปิดแล้วขอรับจริงนะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ๆเราไปเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะรายการนี้นะคะมาพร้อมตลับทองแบบนี้เลยนะคะเนื้อด้านในนะพี่ๆก็คล้ายๆจะเป็นเนื้อสีนาคนะคะพี่ๆสีเนื้อคล้ายๆนาคนะคะไม่ใช่เนื้อทองแดงนะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นชุบนาคหรือเปล่านะพี่นะราคาวันนี้สามร้อยห้าสิบบาทรับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆราคาวันนี้สามร้อยห้าสิบทุกองค์พร้อมจัดส่งฟรีองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะพี่ๆเนื้อลงยาสวยงามมากๆสำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่สองต่อไปนะคะรายการที่สามรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆหลังยันนะคะรายการนี้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก่าๆสวยๆแบบนี้เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆรายการที่สามนะคะต่อไปรายการที่สี่นะคะองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆของจังหวัดพิษณุโลกค่ะเนื้อองค์สีทองสวยงามมากๆองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นองค์ที่สี่ราคาวันนี้สามร้อยห้าสิบทุกองค์นะคะปิดกี่องค์แจ้งกันได้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ห้ารายการนี้จะเป็นเหรียญมาพร้อมเลี่ยมคู่แบบนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อทา นะคะของหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าราคาวันนี้สามห้าศูนย์ทุกองค์พร้อมจัดส่งฟรีปิดเกียร์รายการแจ้งน้องน้ำทิพย์ได้เลยค่ะน้องจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะพี่ๆวัดบูรพารามนะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็เป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆเหรียญก็สวยคมชัดเช่นกันตรงห่วงนี้จะเป็นงานถักเชือกมาให้นะพี่ๆน้องได้มาแบบนี้เลยเจ้าของเดิมเก็บรักษาดีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่หกค่ะต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะพี่ๆเหรียญก็สวยคมชัดค่ะเนื้อทองแดงนะคะปีสองห้าหนึ่งสี่สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะวันนี้น้องน้ำทิพย์จัดโปรโมชั่นให้สามห้าศูนย์ทุกองค์พร้อมจัดส่งฟรีนะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะพี่ๆเนื้อองค์เก่าสวยมากๆค่ะพี่ๆรายการนี้มาพร้อมตลับนะคะด้านหลังฉลุค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นตลับนะคะตลับทองนะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปดค่ะต่อไปรายการที่เก้ารายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะพี่ๆเหรียญก็สวยคมชัดเช่นกันด้านในเป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่เก้าต่อไปองค์ที่สิบพี่ๆปิดกี่รายการแจ้งกันได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบองค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศใต้ฐานมีต่อโค้ดเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองสายใต้นะพี่ๆปีสองห้าหนึ่งเจ็ดสำหรับรายการนี้พระกิ่งเปาวเลศได้ไปพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้นะคะสวยงามทุกองค์รายการนี้เป็นรายการที่สิบค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ด องค์นี้จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะเนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆของหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการติดต่อกันเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆติดกระไหล่ทองมาด้วยนะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยด้านหลังประมาณนี้ค่ะพี่ๆราคาวันนี้สามร้อยห้าสิบทุกองค์จัดส่งฟรีรายการนี้สิบสองนะคะปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งกันได้นะคะน้องน้ำทิพย์ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆสมเด็จเหนือพระพรหมนะคะของหลวงปู่ดูนะคะรายการนี้ด้านในองค์มีโค้ดนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าสวยเลยของหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามต่อไปรายการที่สิบสี่องค์นี้จะเป็นเหมือนเป็นพระปกโพนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยของหลวงพ่อเดิมนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้รู้สึกจะเป็นเหรียญดวงชะตาพันกิเลสนะคะพี่ๆด้านหลังมีตัวหนังสือแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมในอ่าเป็นงานเลี่ยมนะคะแนบเหรียญนะพี่ๆแต่ว่ารายการนี้ไม่มีหัวมาให้มีเจาะรูด้านบนนะคะพี่ๆเช่าบูชาไปก็สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยราคาวัดใจทุกรายการสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ต่อไปรายการที่สิบห้ารายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกนะคะปีสองสี่หกหกค่ะพี่ๆด้านในเหรียญเนื้อเป็นสีเงินนะคะพี่ๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินแท้หรือเปล่านะพี่ๆสนใจถูกใจดูเป็นหรือว่าชื่นชอบนะคะพี่ๆสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อทั้งโทรและ ไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งศูนย์สองค่ะพี่ๆหนึ่งร้อยสองนะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้ชัดเจนนิดหนึ่งนะจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเปิดโลกหลวงปู่ดูค่ะพี่ๆปีสองห้าสามสองสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆทั้งองค์เลยนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สิบหกค่ะต่อไปรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเก่าสวยเลยของหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยด้านหลังยันแบบนี้นะคะองค์เก่าองค์สวยองค์งามนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆแนบเหรียญแบบนี้ไม่หนาไม่เทอะทะสามารถสวมใส่ได้แบบเบาสบายนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะองค์นี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อผงใบลานอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยมีตะกรุดหนึ่งดอกนะพี่ๆด้านหลังองค์สวยงามมากๆนะคะเนื้อปิ้นๆแบบนี้ด้านหลังนะคะรายการนี้เป็นงานเลี่ยมกันน้ำนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดค่ะต่อไปรายการที่สิบเก้านะขออนุญาตไปไวนิดนึงถ้าหากรับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันติดต่อกันเข้ามาได้เลยแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านรายการนี้รายการที่สิบเก้าสายมูห้ามพลาดเลยค่ะพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระพิฆเนศลงยานะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะพี่ๆอุ้มบาทนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเนื้อเปียกทองอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้แล้วก็ตัดขอบจิวเวลรี่เพชรนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นพระแม่นางกวักนะคะเนื้ออาจจะเป็นงานะพี่ๆของหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้จะเป็นนางกวักนะคะพี่ๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดต่อไปยี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ๆด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะเหรียญสวยคมชัดนะคะรายการนี้ปีสองสี่หกเก้านะคะเนื้อองค์เก่าสวยเลยเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะพี่ๆของคนจีนนะเป็นของสะสมนะคะสำหรับรายการนี้พี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะคะพี่ๆชื่นชอบหรืออยากรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองใต้ฐานนะคะประมาณนี้ค่ะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ๆองค์นี้ก็เนื้อสวยผิวสวยเช่นกันนะคะขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่โทรเบอร์เข้ามาแจ้ง อี พี พร้อมรายการพร้อมชื่อพระนิดหนึ่งนะพี่ๆเผื่อจะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะรายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ๆเหรียญเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เก่าสวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะวันนี้แบ่งปันให้ทุกรายการสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพร้อมจัดส่งฟรีรับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยองค์นี้จะเป็นจอบนะคะพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์ไข่ปลาด้านข้างเนื้อทองเหลืองนะคะสวยงามมากๆค่ะพี่ๆเนื้อทองเหลืองหรือว่าเนื้อโลหะผสมนะคะประมาณนั้นนะพี่ๆนะ รู้จักสนใจถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะช่องทางการติดต่อเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหกนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ๆพิมพ์เสียงโตค่ะของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นท่านพระอาจารย์ทิมเหรียญเก่าสวยคมชัดรับประกันตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเครื่องรางนะรู้สึกจะเป็นปลอดกอหรือเปล่านะคะสำหรับรายการนี้เป็นเครื่องรางของสายภาคเหนือนะคะพี่ๆเขย่ามีเสียงกิ่งนะคะแล้วก็ด้านนอกจะเป็นการคุกลักลงลักถักเชือกนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดราคาวันนี้สามร้อยห้าสิบบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้ารายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดนะคะองค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆด้านในก็อาจจะเก่านิดนึงนะคะอยู่ในเลี่ยมกันน้ำไปพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปรายการที่สามสิบองค์นี้เป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะพี่ๆเนื้อองค์ผิวสวยมากๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดหลังยันนะพี่ๆรายการนี้เป็นเนื้อหินสีแดงราคาวันนี้สามห้าศูนย์ทุกองค์จัดส่งฟรีให้รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด ต่อไป สามสิบสอง องค์นี้จะเป็นขุดสะนะคะ ขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกเป็นพระผงของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง ต่อไป สามสิบสาม ปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งกันได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีให้ทุกรายการ องค์นี้จะเป็นพระนาคปกนะคะของหลวงปู่ทิม ได้ไปสององค์นะพี่ๆเนื้อสีเงินกับสีทองนะคะ เป็นงานเลี่ยมคู่แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สามสิบสาม ต่อไป สามสิบสี่ สามสิบสี่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รุ่นแรกเนื้ออัปปากาค่ะพี่ๆ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสี่ ต่อไป สามสิบห้า องค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งปาวเลศห่มคลุมนะคะ กิ่งราชการนะคะ ใต้ฐานนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ตรงฐานด้านล่างนี้จะเป็นเหมือนมังกรนะคะพี่ๆฐานมังกรนะคะสำหรับรายการนี้มาพร้อมเรียบแบบนี้ วันนี้แบ่งปัน สามห้าศูนย์ ทุกองค์จะส่งฟรีรายการนี้ สามสิบห้า ต่อไปรายการที่ สามสิบหก รายการนี้นะคะพี่ๆอ่านี่เลยนะคะก็จะเป็น หมูป่านะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะ รายการนี้จะเป็นหมูป่านะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ สามสิบหก ต่อไปรายการที่ สามสิบเจ็ด รายการนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นงานเลี่ยมกรอบไม้พยุงนะคะ สวยงามมากๆสำหรับรายการนี้เป็นงานเลี่ยมกรอบไม้พยุงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด ต่อไป สามสิบแปด นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลย รุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะคะพี่ๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบสีเงินสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ รายการที่ สามสิบแปด ต่อไป สามสิบเก้า รายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะคะของพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆเป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะคะ อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยรายการนี้ สามสิบเก้า ต่อไปรายการที่ สี่สิบ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ๆรายการนี้ด้านหลังมีโค้ดนะคะ สวยคมชัดนะคะพี่ๆตรงปกทุกองค์ทุกรายการแน่นอนนะคะ รับชมและชอบรับชมและใช้สนใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด รายการนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ หลังหนุมานมาพร้อมพระสมเด็จแหวกม่านสวยงามมากๆ รายการนี้ไปพร้อมเลี่ยมคู่แบบนี้นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบสอง เราไปที่สายใต้กันบ้างนะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดหลงมนนะคะพี่ๆปีสองห้าหนึ่งสามเนื้อองค์ด้านในเหรียญเป็นสีเงินนะพี่ๆน้องก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเนื้อเงินแท้หรือเปล่านะคะให้ในราคาพิเศษนะคะพี่ๆเปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีองค์นี้เป็นองค์ที่สี่สิบสองต่อไปสี่สิบสามองค์นี้จะเป็นพระแม่กวนอิมเนื้อหินหยกนะคะพระแม่กวนอิมเนื้อหินหยกค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลยองค์นี้นะคะแบ่งปันให้ในราคาสุดคุ้มสุดพิเศษกันเลยสำหรับรายการนี้สามร้อยห้าสิบทุกองค์พร้อมจัดส่งฟรีปิดกี่องค์แจ้งได้นะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อหินสีแดงนะคะเหมือนจะผ่านการลงรักปิดทองด้วยนะพี่ๆรายการนี้สี่สิบสี่ต่อไปสี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงนะคะองค์นี้เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ๆแล้วก็เป็นงานถักเชือกตรงนี้นะคะเช่าบูชาไปพี่ๆสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะต่อไปรายการที่สี่สิบหกองค์นี้เหรียญหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะพี่ๆหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่สิบหกต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆด้านหลังมีมังกรนะคะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆแล้วก็จะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้องค์นี้จัดโปรโมชั่นให้สำหรับ อี พี ที่หนึ่งศูนย์สองราคาวันนี้สามร้อยห้าสิบทุกองค์จัดส่งฟรีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบแปดเป็นเหรียญคุกเข่านะคะหลวงพ่อแดงนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อเปียกทองนะคะรายการนี้สี่สิบแปดต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่สี่สิบแปดเหรียญสวยคมชัดทุกองค์นะคะต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าองค์นี้จะเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดนะคะองค์นี้เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรายการนี้สี่สิบเก้าต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ ห้าสิบจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆพิมพ์เส้นได้นะคะเก่าสวยเลยเป็นพระกุนะคะองค์สวยงามมากๆพระเนื้อผงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดองค์นี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะหลวงพ่อเขียนเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะพี่ๆปีสองห้าศูนย์ห้ารายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบแบบนี้รายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดต่อไปห้าสิบสองนะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังหนุมานเชิญธงปีสอง ห้าสองหนึ่ง นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าสวยเลย แล้วก็เลี่ยมกันน้ำมาพร้อมกรอบพร้อมใช้งาน รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสาม องค์นี้เป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะ อี พี นี้มีพระกิ่งมาหลายองค์อยู่นะพี่ๆ ผิดองค์ไหนชอบองค์ไหนชอบรายการไหนแจ้งกันได้แจ้งให้ชัดเจนนิดนึง แจ้ง อี พี นะคะ ให้ชัดเจนพร้อมรายการที่เท่าไหร่พร้อมชื่อพระอะไรด้วยได้ยิ่งดีนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ ห้าสิบสาม ต่อไป ห้าสิบสี่ องค์นี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตะกรุดหรือลูกสะกดนะพี่ๆของหลวงพ่อเดิมนะคะทำมาจากรู้สึกจะเป็นเนื้องาอัดหรือเนื้อกระดูกนะพี่ๆประมาณนั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบสี่ ราคาวันนี้ สามร้อยห้าสิบ ทุกองค์จัดส่งฟรีสำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งศูนย์สองนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบห้า เหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะปีหนึ่งแปดมาพร้อมตลับพร้อมใช้งานด้านในก็จะมีการจิวเวลรี่เพชรตรงขอบนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบห้า ต่อไปรายการที่ ห้าสิบหก องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะพี่ๆ หลวงปู่แพ้วพิมพ์ใบขี้เหล็กนะคะ รายการนี้ ห้าสิบหก ต่อไปค่ะรายการที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ รายการต่อไปรายการที่ ห้าสิบเจ็ด องค์นี้จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหลังด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อนองนะไม่ใช่ท่านพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อนองนะคะ เนื้อเปียกทองเช่นกัน มาพร้อมตลับแบบนี้มาพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ ห้าสิบแปด นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเก้า ต่อไปรายการที่ หกสิบ ขออนุญาตปิดรายการที่ หกสิบ เป็นรายการสุดท้าย รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อองค์ด้านในเหรียญสีเงินสวยงามเก่า แล้วก็จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้สวยคมชัด รับประกันตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะ รายการนี้รายการที่ หกสิบ ขออนุญาตปิดรายการที่ หกสิบ เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ อี พี ใหม่ๆกันนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมและรายเดิมค่ะพี่ๆค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ